เขาสิเอ็ี่อนบลวเพอะไรเราใส่น้วลองทยลูกนี้ก็บ่เอามั้ายี่สิบยี่สิบบาทนเขาขนาดซื้อกินอนซื้อกินน้อเราอยากโคตรไทเป็นั่งาซือกินโครยินะเอา้องกความกวางอยิแลแตไทยดูแเน่เนาะ าแป้งมาจากนไหนกันนะคะแต่แต่น็ต้องผอนเนาะอีกแล้วบอกาอกมาทักทายให้รู้เลยใหญ่คนเชื่อเรื่อทุกอย่างแล้วะหางตดหด้วล้วจะไมัดจ้วอากใ้พจะไหวอีนิดได้ไห ตาที่ไหนเขาตาท่านั้นค่ะอันเบาแป้งลบเนยค่ะหมวกนี่ัวคอยงสีละค่อยๆละกค่อยหัวมันเต็มเวตาเลยเราเพกับอะไรต่งมีัวมากแค่ไหนถ้ากับมาค่บางยาหัวันมีหัวสวิดสีละดวยายในับก็เ่สาม กมาทีวกับแตง้าาโอเค่เราก็ถึกแตนี่ okay, umas, เ, <binding suit. c ười> เียค่พ่ว <c ười> ่าสีองแวว่ว่าจะถกระสกัดนนีเเบองต้ก็เอไวหน่ i really?